<laughs> ป้าเพิ่นยิ้มอู้งามแท้โอ้น้องเต่างามแท้
น้องสาวธรรมดาก่อนเนาะแล้วสูตรกันก่อน
คุณได้ ให้ประตูเพิ่นแหน่ให้เดี๋ยวแป๊บหนึง
อ่าโธ
อ้าโธ่พูด
่ สบายด
<laughs> สีบายด
มาถาของมาฝากได้นี่
ี แม่น
แม่
มาเอเปิ้ลสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่าสาวเหมยเนาะนี่ทางสาวเหมยเองก็มารับน้องเต้าว่าซั่นซะเนาะเพราะว่าทางอ่าเอื้อยกึมเพิ่นกำลังพามาเนาะนี่ทางเราก็นี่มาเฮาก็มาลัด <laughs> ป้าเพิ่นยิ้มอู้งามแท้โอ้น้องเต้างามแท้
น้องสาวธรรมดาก่อนเนาะแล้วสูตรกันก่อน
คุณได้ ให้ประตูเพิ่นแหน่ให้เดี๋ยวแป๊บหนึง
อ่าโธ
อ้าโธ่พูด
่ สบายด
<laughs> สีบายด
มาถาของมาฝากได้นี่
ี แม่น
แม่
มาเอเปิ้ลไปไปเข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวเราก็มาได้บ่ได้แม่จีน่าก็รับฟังอยู่
แม่นเราก็มาเห็นเพิ่นเลย
นะ
อ้าแม่นกินฮอดบ่โดยกินฮอดคือกัน
เดียว
อะไรคือมืดแท้
เสียวทองถูกไหม
แม่นกินฮอด
แท้ว่ะดิ แต่งให้จีน่าแต่งให้
แม่น
ป้าตาคมขนาดเนาะสาทอง
แม่นโดยโดยสบายด
บ่ได้เมารถบ่
ี
แต่กินยายังนอนบัดนี้
อย่าอยากนอน
เอ้า
อืม
อืม
จื้อบ่ซื้อคนนี่
ดีชื่อนี่เอ้ยบาง
แม่
บ้าจำได้แล้ว
ไอ้ก็เอ้ยไร
อันเด้
บัด
ทำได้ทุกคน
มันก็นี่ลืมชื่อแล้ว
เนี่ย
ลืมแล้ว
เจ้าบ่สำคัญค่ะน้องตูบี้
น้องบี้
น้องทูบี้
แม่น
บี้
แมน
น้องตูบี้
พ่อใหญ่ตูบี้ก็ได้
มาบ่
ยังอยู่เพื่อนนะ
บ่
ถึง
ถึงแล้วค่ะ ถึงสวรรค์นะ
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งปล่อยผมลูก
เปิดแตกตึ้มตึ้ม
ปล่อยผมค่ะ
มีแม่จีน่ามาส่งได้เหมือน
ปล่อยผมโชว์ความสวยค่ะ สบายดีพี่น้อง
เจ้าของเฮือนเพิ่นมาส่ง
เพิ่นพื้นที่เลยนะ
จักมือไปจักจือบ่
เอาที่ไป
สองทิศปลาย
เพิ่นเติบ
น้องเต้ามาเลยพี่น้องสบายดีเด้อน้องเต้าเด้อสบายดีดีจีน่า
หมอเพิ่นให้อยู่เดือนหนึง
สบายดีจ้ะ
มาแบบบ่ได้ไม่โตเลยยังนอนอยู่
ไงบ้างคะบ้าง
เปลี่ยน
เปลี่ยนหน้า
ที่
คิดแรงสิ เออต้องสวย
ไปอยู่ใกล้เมจิน่างามคือเมจิน่าเนาะ
แม่น
ใช้ได้กันแดดนะ
ได้
โอ้เอามาฝากข่อยบ่บัดนี้
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้
ไม่มีครีมกันแดดเจ้าอยู่ใช่ลูก
เป็นเด็กอยู่
อยู่รถ
อยู่รถ
อยู่รถบ่
กินหอม
โอ้
<laughs> กินน้ำหอมอีก
ถ่ายไปเองเหรอ
ค่ะค่ะไปเบิดไข่ไข่นี่
ตาบ่เป็น
สวยแล้วเห็นไหมสวยแล้ว
หักแต่งคือเพิ่นเด้อบัดนี้ป้าโท
ต้องหอมเลย
นี่คลิปกลางคืนมาคือกลางเว้น
ล่า ล่าสุด แล้ว
โอ้
ล่าสุดเป็นดาราแล้วค่ะ
หน้าตากระสมเนาะแม่นแล้ว
หน้าเพิ่นก็ให้ได้หน้าเพิ่นเนาะ
เป็นดาราอะไรแบบนี้เนาะ
แม่
หน้าทางดังคมเนาะ
เหมือน สวยเหมือนใหม่ดาวิกา
แม่นแม่นแม่น
ใหม่ดาวิกาค่ะ
หน้าคมหน้าเพิ่น
ผมใช่ว่าบ่ตะกี้
เอาค่ะดูถามที่อะไรกับตัด
เดี๋ยวนี้นะ ล่าสุดนั้นล่าสุดอาจจะเอาขึ้นอีกแล้วค่ะ
โอ้
ตอนนี้นะอาการเพิ่นดีขึ้นป่ะจ๊ะ
นี่มาสิตัดทำเจ้านี่
เออ
อยากทำสีผมนะคะอยากตาหุ่นเนี่ยแต่ก่อนนั้น แต่ก่อน มันแล้วใหญ่ก็ เดี๋ยวจ้ะตอนนี้ทำยังไงคะลูก ตอนนี้อยาก
ใครแน่จะเศร้าแล้วเนาะ
เอ้ยเศร้าเลยเพิ่นว่า
ผมก็อยาก ผมก็อยากทำสีว่ะ
อืมอยากได้สีทอง
สีทอง
<laughs> มันมากอะนะ
ผมก็อยากตัดอีกว่ะ ผมตัดคือดี
พอแล้ว
พอดีงามส่ำนี้น่ะงาม
พอแล้วนะคะ
แม่น
คุณนะ
ให้คิวให้เจ้า
สบายอย่างเดียวมาสบายดีสับรุ่น
บายดี ถ้าสมมุติ
ของฝากจากประเทศจีนค่ะ
สมมุติว่าให้
ว้
ตู้จิตกับตู้ลาย
เจ้าเขียนเองนี่
า
คนละแพ็คเด้อคุณเจ้าอยู่ในรถ
ไม่ยัง
เอ็มร้อยเอ็มร้อย
อืม
บริการที่
โดย
เอฟซีมาจากจีนผ่านเงินมาเอาไข่สลาย กระทิงแดงที่จัวค่ะ
โอ้ ได้หลายเด้อ
สบายเด้อ อ้ายกึม
แม่
อ๋อพี่น้องเลยของฝาก
แบ่งปันกันนะดี
กับสลายสว่างเด้อ
จาก จากจีนบ่โอ้
แม่น
อ่าเบิ่งอ่ะ
ขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ
น้ำก่อน
อืม
น้ำโอ้ยน้ำเลย
จะเพิ่นสิ เออมาก็เป็น
ซื้อ น้องมะนาว
คุณมะนาว
ต้องเรียกคุณมะนะคะคุณมะเพราะว่า
คุณมะนาว
คุณมะนาว
ตอนนี้น้องคือดาราสาวสวยแล้วนะคะพรีเซนเตอร์สินค้าแล้วค่ะล่าสุดนะคะ สวยพรีเซนเตอร์แล้ว
แล้วที่หน้านี่สิจับมือ โอ้
อืม
ส่งกันเป็นละล่า แม่
ลูกสาว
ส่ง
โดย
พระสิพาปูค่ะ พาไปเก็บหมากกระทัน
โอ
โน
้
มา คนนั้นกับท่าน
ดีนะ
ยังไงคะ
มือ
มันจะหมากกระทันหมากกระทันอยู่ที่ไหนมีหนอน
มีแมง
มีมี
ป่ะนะ
แม่
หนอน มีแมง
มีบ่ อี
ไม่มีนะ
แม่
จิตเปลี่ยนแปลงบ่
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง
ขึ้นเนาะ
งามบ่มาข่อยงามบ่น้องเต้า
อยู่บ่ได้
ก็จะไปเรียกเลย
มันขาวขาวลูกขาว
เอาบ่เอาบ่
เออ
มายังมื้อเลี้ยงกูนี่เนาะแมวเจ้ายังบ่ทันเด้อแมวน่ะ
เล่ตามหลังกันว่า
แม่นค่อยไปมื้อกันไป
เมื่อเรียนใช้ดิ
มันจืดเด้
แมวนะ
มันก็เจ้าคือแหละ
ที่มีสามตัวแล้วมันตายมันตายโชงรถเหยียบมัน
อืม
จะรถเหยียบไปด้วย
อืม
มันเลย มันยังตัวเดียว แมวมาแต่จังหวัดไม่ได้นอกจังหวัด
สวรรค์
โอ้ย ทางกลับเรือนได้อยู่บ่เนาะไปส่ง
ถ้าสมมุติว่าไฟมือเจ้าจือ
กระจืออยู่หาซองเป็นนั่นเท่นี่ ได้เลย
ไปเลยติ
ยาอะไรมือ ก็มาเลยดิ
โอ้มื้ออื่นมันเนาะ
อืม
มาโบสถ์แล้วก็
โอ้ จือได้
เพียงมันแหละ
อืม
แล้วก็เพื่อ มาโบสถ์
อืม
เอาปริยาดิ
โอ้
ปริยาแล้ว มันจะมีแนวมากวนนี่
โอ
อื้ มเนาะ น้องมะนาวเขาก็ถือศาสนาอยู่เนาะ
แม่น
เติมหน้าให้น้อง
แม่เพิ่นก็ห่วงเรื่องของงานสาวเนาะ
หมดน้องเต้าไม่อยู่
ก็หลากไป ม่วนอยู่ไปพาไปเที่ยวเพิ่นเที่ยวพี่พาไปถ่านมันขับ
อืม
เจ้าบ่ได้เมาไปหันไปนี่
บ่ได้เมา
แม่น
พี่น้องจะ
อ้ายอมเขาอีก
งามขึ้นบ่
เดี๋ยวซองยาม
แม่น
งามบ่สำนัก
แม่นแม่น
ทำคุณมะนาวดอกเนาะ
แม่นเพราะว่าของเจ้าแฮ่งเปลี่ยนแปลงหลายเนาะ
ให้เอิ้นเพิ่นคุณบักนาวเด้อบัดนี้เด้อ
แม่น
นาวนาวกัน
เป่าเพิ่นเนาะคือได้เนาะ
ไหนได้ก็ไหนได้แม่
ได้ค่ะ
หนึ่งเนี่ยเหี้ย
ไปทำงานวันละร้อยบ่ เจ้าไปอยู่นำแม่จีน่านะ จ้างวันละร้อยบ่ป๊าด
ลายร้อยเติบ
โอ้
ลาย
เด้เนาะ
ลายมือเติบเนาะ
ได้รับด้วย
สองปลายร้อยเด้
มือมือเฮ็ดเฮ็ดมือได้
โอ้
เพิ่นนอนเพิ่นนอน
ยา
ดี
ยาพักผ่อน
อย่างดี
หอดจุ๊บจ้า
เอ้ยฮอดเลย
หอดเมื่อนะหอด
เออ
ทรมาน
คิดฮอดเด้
ข่อยก็คิดฮอดเจ้าคือข่อยก็
แม่น
แม่น
เพิ่น เพิ่นก็
ค่ะกำลังดี
งานเองใส่ว่างแบบ
เพิ่นใส่ขี้หน้าได้เอาซื้อซอยพี่จีน่าเนี่ยบ่ได้แพงได้ค่ะ
อืมเขาได้บ่แพง
มันนี่เบิ่งแน่
รีวิวบนมือ ประวัติศาสตร์
ได้ได้จักชุดมาคือว่าฝากผู้นั้นผู้นี้
ไปชมคลิปกับหนึ่ง
โอ้เอาเอาบ่
โอ้ ขาวเนาะ
ผู้เอาผู้เอา
เติมนะคะ
จะกระปูเป็นมูพูจีร
สบายดี
ใช่ใช่
บืนบืนไปบวช
การจื้อพวก
หาเจ้าจะเลยดอก
เข้าเลย
อืมเอาเลยดอก
ยาแน่ยาแน่พระเจ้า
รถเมล์ต้องพวกเขาถ่ายอยู่ เขาถ่ายอยู่
ยาเรา
เออแม่นบ่เพิ่นเนาะบ่เพิ่นว่า
มองข้างบน
โอ้หมวกคืองามแท้ โอ้
ก็ที่จีน่า
งาม
เหมือน
พูดเลยป่ะ
ท่านช่วยมาดิ
คือคือ
เอาเลย
คันเอา
ก็เข้ากัน
คันเมื่อเฮือน
ขนาด
นี่
แบบจีนเด้อนะ
ใช่ไหม
แม่บ่จื้อ
เป็นว่าชุดแดงไปงานแดงนะ
ถ้าเป็นข่อยคือได้ข่อยตามป่านนี้ได้คนกลับมาแล้วว่าซั่น
แม่น
ข่อยว่าน้องแอมบ่กับ
แล้วน้องเอ๋ไข่คือกัน
แม่นแต่ว่าน้องเต้ากับน้องนาวนี่งามกว่าน้องแอม
แม่นเพราะเพิ่นหนัก
งามกว่า
คนละแบบ
แม่น
น้องมะนาวงามอยู่
ก็งามก็งามหั่นน่ะ
แม่น
กับคืออะไรของแม่ดูพอไหม
อ๋อ
แต่ว่าทั้งทั้งน้องบักนาวนี่สูงกว่าน้องแอมเนาะ
พอห้าได้เดียวเลยนะ
อืม
เชียร์ก็แต่สามปีพุ่นหนาพลอย
สันเต็งน้องจ้า
ก็งาม
เดี๋ยวเจ้าเต็งสิก่อย
แต่สิแต่ง
ข่อยสิให้น้องบักนาวแต่มื้อหน้า
แม่น
บืนเมื่อเพื่อนมาอยู่เพื่อน
เมื่อ
ไปแล้ว
แม่น
แต่ปีไปบวช
บ่ยาก
ไปบวชนี่นะ
เออได้ได้สิไปส่งทีแล้วเนาะหาหับมาอีกข่อยสิบ่ปะให้เจ้าย่างมา
ยังเมื่อหาได้ป่ะ
เอ๊ะ
ได้อย่างนี้แม่เนาะ
แม่มา
โทรบอกเลย
เพิ่นว่าได้บัดนี้
นั่นมาว่าแทบนะ
โอ้
เพิ่นอยากเห็นน่ะเนาะ
ยิ้มเปื่อยๆถ่าได้ลูกตาเลยเนาะ
หอดไปเด้อหอดก็
แล้วอาจจะว่าแบบนี้
มาไปทางหนอก
แม่นเพิ่นบ่ค่าเฮ็ด
ถ้าเอื้อยก็ไปบอกเพิ่นแล้วให้ทิมเบิดทุกอย่างแล้วก็ให้จัดบ่อนนอนให้เจ้าใหม่อีก
นะคะ
แม่เพิ่น
ได้แต่ว่า
สับเพิ่ม
ไผ่คือ
โอ้
ไปคือให้
ไอ้อันนี้
สะไผ่บาวัด
เท่าไร
เออแม่นความ
ฮู้อยู่ว่าราคามันเท่าไร
นะ
เท่าไรนี่
ราคานี่
แม่น
แม่
เท่าไรนี่สะไผ่หลายเติบ
หลักร้อย
ได้จะซื้อเอา สามร้อยกว่าบาท
อ่าบ่น่ะ
โอ้ เครื่อง
ไม่ได้ว่าเครื่อง
ตอนไปแล้วมีแต่นุ่งอันนี้ตอนมาได้แก๊สหนึ่ง
ปลา ได้บอกกันเลย
ได้
มันไปเดียว
เครื่องนะ ตัว
แก๊สนึง
หนึ่งเครื่อง
ฝากข่อยอยู่
เอามาอยู่
โอ้
ฝากเด้อแม่น
โป่งสลายเรายังหมักหนุ่ม
สบายดีน้องเต้า
บัวก็มาทีหลังเนาะ
มาเนาะมาทีหลังมานี่
จำเราได้อยู่บ่อันไอ้หมวก
บัว
บัวยัง
แม่น
บัวกับบัว
หลายเนาะสาวบัวเอ้ยเจ้าล่ะ
ไปได้จังมือแล้วน้องล่ะ
ไปนะ ได้สองที่ไป
อ่า เจ้าบ่จือของเราไปจากมือเราสองทิศปลาย
หมอเพิ่นอยู่เท่านาน อยู่เดือนมากจ้ะหมอเพิ่น แล้วก็ไปซักยาอยู่หมออีกเพิ่นเอาอีก เดือนนั้นเดือนนี้แล้วเดือน
เจ้ามาบัดนี้งามขึ้นกว่าเก่า
แม่น
แบบเพิ่นลงรถมาแบบคนละคนเลยนะเบิ่งเพิ่นหั้นนะสาวบัว
หอได้เนาะ
เมื่อยอยู่
จะเมื่อย
เรามือสิเพิ่นเพิ่นว่า
แม่น
เอากินผัวได้กินยาพวกนั้นยาเพื่อเอา คือแบบไหนเอาอยู่ไทยแบบ
โอ้
ที่สวัสดิ์
เพิ่นให้กินได้จักมื้อเนาะ
ฮะ
เพิ่นให้กินได้เดือนหนึงบ่บัดนี้
มานี่นะ เดือนนึงค่ะ ฮะเอาเดือน ยา เอาเดือน
อ๋อเบิดแล้วก็ไปต่ออีก
มาเดือนไปต่ออีก
กินบ่ อยากเมื่อยบ่
เพิ่นยังวินอยู่เพิ่นขี่รถมาใหม่
เมื่อยแน่เนาะ
เอาใหม่เปิ้ลก็ได้
น้องมะนาวคุณมะนาวมักมาเอาคุณมะนาวนี่ คุณมะนาว
เนาะ ปกติ
ไม่ได้เห็นเติงเนี่ย ไปบวชไม่ได้ได้ตะกี้ก็ได้ไป
มื้อเจอกันกับ นี่
ไป
คือเห็นว่าเอาหุงแซ่บแท้ไปอยู่พุ่น
เราเบิ่ง
โอ้
แซ่บบ่
อย่า ผู้แซ่บ
แม่น
พอเห็นจากกระพันเพิ่นเจ้าเด้อมาเด้อเจ้าชวนหมู่เห็นบ่
ที่กินสั้น
เออ
กินข้าว
ไปก็บ่เจ้าไปเป็นนางเห็นเจ้าสุข
บ่เห็นอาการเพิ่นดีขึ้นนะเด้ก็ดีนำหั้นน่ะ
ไป เด็กนี่ คิดฮอดบ้านบ่น้องล่ะ
กินฮอดบ้านจมกูมือจมยังมือแม่
อ้าวบ้านต้องกบบัวบ้านใช่นะ
กินฮอดจน
เออเอาว่าสั่นดีใจเด้เนาะ
บ่ทำ
ฮอดเจ้าคือกันเนาะโอ้ถึงบ่ได้สิมา
แม่น
เป็นหยังวะ
ข่าวดี
กินโลดกินโลด แล้วก็สุดท้ายสิได้ถ่ายคลิปเราช่วงบ่ายเพราะตอนเช้าเรากินยาสินอน
โดย
เราสิบ่คือ
นอน
ต้องต้อง
ยาที่เฮยา
ช่วงช่วง
เออสาวยาให้
ช่วงสาม ลา แม่ ก็พ่อมือก็อยู่ปวดขาเขาเราไปนอนแล้ว
โดยแม่นเนาะ
เบิ่งรู้จัง
แม่แล้วเนาะ
แม่ต้องบอกคน
ต้องบอกแม่ เข้าใจ
จักเม็ดนี่นะ
คือเราเลย ตอนชองสาม
เศร้าโศก
อืม
บ่ได้ร้ายบ้านเฮาน่ะ
สาม
มีแต่น้อยนึง
เป็นสิบ
อืม ไปเนาะ
นี่มี
เศร้าโศกสามคือ
คือจังเพลงเอาเสาสองนะลูก
ว่า
เจ้าสองสาว
ได้นะคะสองแดง
จื้อเนาะ
สองก็มี
โอ้ เจ้าลืมเปิดฟังเพลงเด้อ
มัดนี่ไปต่ออีกบ่
เศร้าเสยแรงเสยก็ยังมีได้เนาะ
นี่แหละ
มะนาวเว้ย
บ่แรงบุญบ่แรงนะ
คือคือกรณี
แม่น
กรณีเคสเคสขา
ไปเลยเนาะ
จะไหว
คือกรณีเคสขานี่ ต้องไปหาหมอไทยอย่างเดียวเศร้าแน่นอน อ่าเพราะว่ามีอันผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งน้องเต่าไปรักษาเพิ่นว่าว่าเป็นโบราณ
อืม
มันจะมีหนึ่งระดับเป็นระดับสองที่ไปตัวเองดี
อ๋อ
แรกๆอาจจะ
เดี๋ยวจะคือ
อันนี้คือการบวกไปหาษากับเป็นนักคือกัน
ยังเจ็บ
โดย <chuckles> แม่ตีตัวเองก็เนาะ
แม่น
พูดมองแล้วมัน
แม่
ไป
เพิ่นกินมาต้มยำได้นี่มีแต่ยา
หากระตื่นแต่เนาะ
สาม
ไปนอน
อา
ตื่นขึ้นมาให้กำลังใจเจ้ามาต้อนรับเจ้าเด็ก
จะทำกับบ่มีแต่ว่าเกี่ยง
โอ้ บ่มีหยังเจ้ามาข่อยเลยแล้ว
มาตัวบี้ก็มาแต่ชโนหัวมาตันหัก
มาแต่ เพื่อน
ว่าเนาะ
ไม่กินน่ะ
น้
ได้ได้ทักทายยูทูบเบอร์
มา
ไม่ได้ถ่ายน้อง
มา
นะคะ
คุณมะนาวแล้ว
แต่มานอนเว้นถ่าบ่
แม่น
แม่
บ่
มานอน
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรบ้างคะ
คือบุญหลายจ้า
นี่บุญหลายอันนั้นแหละ
อาเหมยจ้า <laughs>
บอกว่าได้แล้ว
อันนั้นนะคะ
ว่าชื่อชื่อว่า
อันนั้นนะคะ
ได้ไปได้ไป
อันนั้นนะคะ
น้องตูบี้สบายดีเด้อ
วี่เพิ่นนะ
อันนั้นคือ
สวัสดีครับสบายดี
ไป
อันนั้นน้องคิดบ่
โดย
น้องตุ๊
ตื่นนอนช่วงผมกันแบบนี้เนาะ
ตู้คำ
ยังบ่ได้
ตู้ตู้คำตู้ตู้ปันสุขตู้ปันใจนะคะ มีทุกตู้ค่ะ หลายแห่งเต็มปื้มพุ่นอ่ะ
สมบ่หรือหวาน
บ้าน
เอฟ ซี ทางเอื้อยก็สิบ่รบกวนทางน้องแหละเนาะก็ให้น้องเพิ่นพักผ่อนนะเนาะก็ดีอกดีใจแหละที่เห็นน้องเพิ่นกลับมาก็
แม่น
กำกินหน่อยเมื่อหายเพื่อนเด้อ
โอ้
แม่นสิมาหา <chuckles>
โดยโดยคิดฮอดก็สิมาหาอยู่เรือน
เมื่อให้เก่า
โดย สิเมือหาเนาะ
คิดฮอดอยู่บ่แม่ แล้วเจ้าแล้วอยากเมื่อ
ไปได้ยินแม่เจ้าเว้า
<chuckles>
เจ้ามาข่อยยังเมื่อ
ว่า เจ้ามารอบนี้สินั่งเอาเงินแม่นบ่
ประมาณนี้พี่น้อง
อืม
แม่เจ้าว่าว่าเพิ่นบอกว่าถ้ามาบัดนี้สิ
เพิ่นเบิ่งลายมือนะ
บ่เจ้าบอกแม่เจ้าว่าเมื่อบัดนี้สิบ่เฮ็ดหยังสินั่งท่าเอาเงิน YouTube มาถ่ายแม่นบ่
ให้น้องเพิ่น พักผ่อนอะไรเนาะ
เออ
เอ้
เอออยู่บ่ดีซื้อ
ยงามปานนี้ก็ได้หลายแล้วบัดนี้
เนาะ แม่น
เวลาเนาะ
บ่ได้ถ้าเอื้อยไปอีกมันนี่เอื้อยก็บ่เอายังหายได้ไปนั่งดินซื่อนี่แหละ
<laughs>
ไปนั่งชมความงามของน้องมะนาวเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
ทางชมความงามของน้องเพิ่นเนาะ
อะ ทางเอื้อยก็พากัน อ่า ทางเราก็สิได้ขอตัว
สิให้เพิ่นพักผ่อนเนาะเพิ่นก็สิได้
ไป
แม่น
เมือ
ก่อนเนาะ จบคลิปก่อน เพราะว่าจะให้เพิ่นพักผ่อนเพราะเพิ่น
เพราะว่าเพิ่นเพิ่
แม่น
ขี่รถมาเมื่อยหั้นนะ
นเพิ่นมาแต่โดนแล้วเนาะทาง
แม่น
แม่นแม่น บ๊าย
อา
สบาย
บายอะ
โอ้
ดีเด้
สบายดี
สบายดีเด้อ
อ
สาวนี่ก็มา
น้องมะนาวคนสวยเนาะ
สบายดีน้องมะนาวคนสวยคนงาม
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางสาวเหมยเองก็ได้เข้ามาถ่ายทำทางน้องเพิ่น ทางน้องมะนาวเพิ่นก็มาฮอดเรือนฮอดชานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็รู้สึกว่าอาการของเพิ่นนี่ก็ดีขึ้นหลายเนาะ อ่า ทางสาวเหมยเองนี่ก็สิได้ขอตัวปิดคลิปลงก่อนเนาะ ก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าอาการของเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ อ่ะ มาฮอดนี้สาวเหมยก็สิได้ขอตัวปิดคลิปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี